สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้น้าตี๋มี มีดอีเหน็บครับ เหล็ก Chipper Steel ครับ ก็นานแล้วที่ไม่ได้ทำเหล็ก Chipper Steel นะครับ มัวไปทำพวก เอ็น หกเก้าห้า แล้วก็เหล็กตัวใหม่ โอ เอส สองสามหก แล้วก็มี เค สามสองเก้า ด้วยครับ อยากจะทดลองทำของใหม่ๆด้วย ตอนนี้ก็ถึงคิววกกลับมาทำ Chipper Steel แล้วนะครับ ก็ยังราคาเดิมนะครับ ราคามีดพร้อมแผ่นขายเด็กซองขายเด็กเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นซองเจ้าปัญหาเลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวน้าตี๋ให้ดู เจ้าปัญหาคือตอนนี้บริษัทที่ นำเข้ามานะครับ เขาเลิกผลิตครับ นะ ตอนนี้ของถูกๆที่พอจะหาซื้อได้เอามาทำเป็นซองเนี่ยเขาเลิกผลิต เอาละครับ ตอนนี้ราคาจะทำยังไงดีครับ นะ เนี่ย ก็ยังหนักใจอยู่กังวลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ครับมีดพร้อมซองยังราคาเดิมอยู่ครับ ราคา สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาดูครับสเปคของใบมีดครับ ออกเป็นทรงอีเน็บครับ ท้องตื้นๆสวยมากครับ คมหวานเลยนะครับ เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เอาเนี่ยบางๆเห็นไหมครับ บางมาก ลากเบาๆไปครับ เห็นไหมครับ เนี่ยลากเบาๆช้าๆคมเจี๊ยบเลยครับ มาดูสเปคของตัวมีดครับ ความยาวของใบมีด เก้า นิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สองจุดสอง นิ้ว หรือ สอง นิ้ว สอง หุนนั่นแหละครับ สันมีดครับ หนาพิเศษเลยครับ สันมีดหนา หกจุดห้า มิลครับ หกจุดห้า มิลครับ หกจุดห้า มิลเห็นไหมครับ สวยงามมากๆครับมีดดูครับ เหล็ก Chipper Steel ก่อนเปิดคมนะครับ ทดสอบการตัด เขาเรียกว่าตัดตะปูครับ เหล็กสองนะครับ สองนิ้ว ด้ามเป็นด้ามไม้บ้านเก่าครับ ไม้มะค่า สวยงามครับ กาดทองเหลือง มองมุมนี้กันบ้างครับ สวยงามมากๆครับ ราคาพร้อมซองขายเด็กนะครับ ยิ่งใส่ซองยิ่งสวยมากครับ คาร์บอนไฟเบอร์ หรือว่า Kevlar นี่แหละครับ ลายคาร์บอนไฟเบอร์ คุ้มเกินคุ้ม ตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ ถามว่าเป็นสนิมไม่เป็นครับ แต่เป็นช้าครับ ช้ามาก เล่มที่สองครับ ความยาวเท่ากันนะครับ เก้านิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้ว ให้ดูเฉพาะด้ามครับ ด้ามสวย คมหวานๆทุกเล่มครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ย เล่มที่สาม ไม่ต้องห่วงเรื่องทรงของใบมีดนะครับ เท่ากันทุกเล่มครับ เป๊ะครับ เดี๋ยวให้ดูเฉพาะด้ามครับ เล่มที่สี่ เล่มที่ห้า สวยทุกเล่มนะครับ ด้ามไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ครับ ชุดนี้ทำมาอยู่ แปด เล่มครับ เพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปทักมาได้ครับ มีดพร้อมซองใส่มีดสวยๆเลยนะครับ อยู่ที่ สามพัน บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อนาคตนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ ถ้าหาบริษัทที่มาแทนบริษัทเดิมไม่ได้นะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ จุดเปลี่ยนของแต่ละค่ายจะอยู่ที่ซองขายเด็กนะครับ ของน้าตีนี่ก็ได้มาราคา ไม่ถึงกับถูกมากนะครับ พอสมควรครับ แต่ถูกกว่าในแอปส้มแอปม่วงพวกนั้นนะครับนะ ถูกกว่าครับ ก็เลยพอมาขายราคานี้ได้ครับ เนี่ยเฉพาะซองนี้จริงๆอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ประมาณนั้น หนึ่งพันสองร้อย บาท เห็นซองง่ายๆอย่างนี้เนี่ย แต่มันทนมากครับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมีดจะเหลือเท่าไหร่นะ ได้เหล็กดีๆต้านสนิมแล้วก็เก็บงานสวยแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยตัวมีดจะเหลือเท่าไหร่ เพราะซองไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เซตนี้คือมันถูกจริงๆนะ เซตนี้ถูกจริงๆนะ เพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ